ครับทุกลูกคนในบ้านนานะครับมื้อนี้ก็เดี๋ยวพาพี่น้องย่างลองเบิ่งสวนนะครับยามเช้า นะครับ นะครับ นี่ก็นะครับได้ปลูกดอกไม้ลงไปแล้วนะครับผมนี่ ครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อีหยัง นะครับบรรยากาศ ช่วงนี้ก็ที่เขาหน้าฝนแน่นแล้วจักหน้อยนะครับพี่น้อง ไอ้หน้าหนาวหน้าหนาวไม่หน้าฝนนะครับฝนเริ่มที่เบิดแล้ว นะครับก็จะว่าเริ่มที่ปลูก อ้อยปลูกมันกันแล้วนะครับผมไถหุด เตรียมแปลงแล้วก็ นะครับเขาก็เริ่ม ออกหมากออกฮวง นะครับบางหม่องก็ได้เกี่ยวแล้วพวกเขาดอเขา อายุสั้นนะครับ แล้วก็ที่เป็นเขาใหญ่ นะครับ เริ่มถอกันเบิดแล้วนะครับออกมาออกฮวง แล้วพี่น้องก็จะเห็นนะครับบรรยากาศการตากเขา เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนะครับเลาะเขาเลาะน้ำกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะไปเบิ่งนะครับเนี่ยบรรยากาศ นะครับอยู่บ้านสวนเฮานะครับพวกนะครับไม้ประดับนะครับจุดนี้แล้วก็เหลืออยู่พุ่นอีกต้นไม้ก็ ปลูกวันเบิดนะครับที่ปลูกเรื่อยๆนะครับ นี่ก็มีป่าพร้อมตัวนี้มีบ่อน ประดับตกแต่งต่อเติมไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นหม่อง เดี๋ยวเก้าอี้มานั่งอีกจักโต๊ะนะครับ นี่ซื้อนี่โต๊ะบ่ใหญ่หรอกครับเอาตัวน้อย อันนี้ก็ได้มา ชุดหนึ่งแบบสวยๆในจักหน่อยเอาไว้ นั่งนะครับ เวลา ค่ำๆพี่น้อง ไว้ถ้านั่ง นะครับผู้ใดอยากตกบอกตกเบ็ดได้เบิดแล้วครับ สวยดีเลยพี่น้องแบบนี้หาหายากนะครับตัวนี้ นี่ก็ร่มรื่นทั้งทั้ง เบิดมือนะครับผมพี่น้องตรงนี้ นี่ครับ ไผ่ก็เริ่ม ตอนตะกอนนั่น ตัดออกนะครับ <laughs> เขาตัดออกหลายโพดมันเลยบกคุ้ม ถึงมันเป็นอันเขาเอื้อนนั่นก็ ไอ้เพี้ยน้ำตาลพี่น้องนะครับมัน พื้นเขาตัวกระปกก็เลยให้เขาตัดออก แต่ว่าเพี้ยน้ำตาลมันน่าจะมีแล้วล่ะนะครับแต่ก็บ่แน่นะครับมันขึ้นมันมาเป็นยาม นะครับ ไม้ประดับน้ำพี่น้อง นะครับ เฟิร์นพวก ไม้ประดับต่างๆ นะครับเด็กหน่อยมักมาเล่นนะครับ บัวพี่น้องแกงแซ่บแซ่บมื้อนั้นนะ แซ่บขนาดเลยนะครับ เอาเอามานั่งมาไว้นะครับแต่นั่งน้ำ นะครับ ผู้ใดอยากนั่งก็นั่งได้นะครับ นั่งเล่นชิงช้าหรือว่าที่เล่นน้ำก็ได้นะครับ ตรงนี้ ปลาปลาใหญ่บ่เหลือเลยพี่น้องมันน้ำมันลวดนะครับว่างั้นเนี่ย หญ้าก็เริ่มหกแล้ว แล้วก็มีชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งผมก็เอามาพี่นะครับ ที่เอาชุดน้อยมาไว้อีกอยู่ ชุดนี้เอามาไว้ใต้ต้น นะครับ อันนี้ชุดนี้ นะครับชุด ก็ไปจะนั่ง ได้พร้อมหมดแล้วครับเนี่ย ตัวนี้ อยากได้มาอีกจักชุดอยู่ครับเรื่องไว้นี่อีกจุดหนึ่ง มื้อวานฝนก็ตกมาบักแห้งเลยนะครับอยากได้มาไว้มันวางโต๊ะได้หลายชุดอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็มาไว้นี่ครับลักษณะ คือเอาไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับแต่หุ่มไม้ นะผู้ใดยังนั่งเล่น นะครับผู้ใดสมมติหน้าหนาวผู้ใดกางเต็นท์จังซี่ก็มีหม้องนั่งเล่นได้พร้อมนะครับนี่ ตรงนี้ เดี๋ยวสิเอามาอีกจักชุดใหญ่ นะครับเพราะมันเป็นลานหญ้า ถ้าผู้ใดกางตอกกางเต็นท์ก็สิมีหม้องนั่งเล่นชิวๆนะครับ แล้วก็เอาไว้พักผ่อนเฮานี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเบิ่งปลาก่อนครับมันเป็นจังได น้ำซ้ำปลาเนี่ย ค่อยได้ให้มันเนาะพี่น้องโดนๆนะครับ ให้ปลา เช็ค ปลาไปทางใดเบิดแม่นออกเบิดแล้วบ่พี่น้อง ปลาดุกก็ปล่อยเด้ อุ่นปลาแดงมาแล้ว ปลาแดงมาแล้วพี่น้องเห็นบ่ แหม่ บึ้มบั่มบึ้มบั่มเลยพี่น้อง พุ่นน่ะตัวบักใหญ่ พวกปลานิลมันก็กินพวกพืชนะครับต่างๆ ปลาดุกยังพอตัวบ่พี่น้องเอามาปล่อย ตัวละเป็นโลแล้วล่ะครับ หลายอยู่เด้มันมาบ่เบิด ลมวอยๆมาแล้ว แล่นวาวส่วนตัวบัดนี้ เอ้อขี้เหล็กตัวนี้พี่น้องเบิ่ง สิได้ตัดออกเด้อนี่ พุ่นน่ะ ดอกมันค่อยว่าแกงแซ่บๆได้ดอกผักขี้เหล็ก พุ่นนะครับเอ้เป็นตาแกงเอาออกมาแกงเถอะ แกงกะทินะครับพุ่นน่ะ ดอกขี้เหล็กอะ แกงพี่น้องดอกขี้เหล็กก็คักปานหยังแหละผมว่า แกงกะทิ เอา คือว่าตัดต้นไผ่ซอยเขา อันเดี ฮะ อ๋อมาลีซอยเขาตัว กินบ่บักทั่ว ก็บักแตงกวา มาลีซอยเขา เลือดไหล ให้เขาตัดเทศข้างทั่วก็บักแตงพี่น้อง ข้างทั่วข้างแตง มาเอาไผ่สางมนก่อน กำลังปลูกบักแตง บักทั่วบักแตงกวา บักเอื้อกินลูก แล้วก็ บัก แตงโม ลูกอ่อน เต็มหมดเลยพี่น้องน้ำเต็มหมดเลย ปลาน่าจะมีหลายอยู่ดอกนะครับ <coughs> น้ำเต็มคลองบ่ล่ะเสีย ได้สองท่อนอยู่แล้ววะ เสีย เออ ลีข้างหลังมันตัวอ้วน ตัดไผ่นะเขาลีข้างหลังด้วย อันแบบนั้นก็สีกน้องลีนะ บ้าบ่ เออแล้วเขาลีที่ ได้ยักทอน หมูปลายมันเอาไว้จะไปปลูกอันนั้น ฝังลงจักเมตรเดียวนี่ จัก ไอ้สามสิบเซนเนาะ ช้างมูล อุละ มันหลายอยู่แม่นดิเสียข้างใน บ่ ตัดรถเสียหมูเขาก็นับต้นเอา มีอยู่ดอก ก็ไปมันก็ได้อยู่ดอกหมูใดตัวกอนั่นน่ะ เออเขาเลาะข้างหลังด้วย โอ้ยมันก็เบิ่งได้อย่างมึงใส่มันมีใส่ปะ แข็งดีก็ยัง แล้วก็ไผ่กิมซุง วันปลายมันเอาไปไว้พุ่นเด้อ แปลงเฮานะหมอเฮาที่ปลูกผักมันเฮ็ดข้างได้อยู่เด้ มันได้อัน เฮ็ดข้างบักบวบ บักบวบอันหอมได้อีกอยู่นี่ ละ ปลาเขายังพอตัวบ่นี่เสีย <laughs> มันออกเบิดแล้วเด้ปะนี่ เนี่ยปลายปางเสียเฮ็ดข้างอย่างดีเลยเด้อนี่ เอาไว้แต่เฮ็ดข้างมันอีกเทื่อนึง เฮ็ดข้างบัก บวบ
หาสิบต้นต้นก็พอนะ
เออก็ไหล เบิ่งตัว
พอบ่หาสิบต้นอยู่นี่
มันเอาง่ายพร้อมล่ะ
มันตัดง่าย
ไปเลือกๆรถเสียเอาออกหมู่ใดมันแก่เอาออกรถ มันแตกคือเก่านะพี่น้อง เข้าถอกแล้วเด้นี่เขาวานแล้ววานหนาโพดมันท่านได้เห็นนั่นอยู่ วานวานกาเว้ย หมูดำก็ออกแล้ว นะครับตรงนี้มันจะเป็นใจกลาง ประมาณสี่ไร่กว่า สี่ห้าไร่พี่น้อง ไว้ถ่ายเห็ดเขาแล้วก็ต้นไม้ล้อมรอบ โซนข้างหลังมันบ่ค่อยเกิดมันเจองัวแต่ว่ามันที่เหลือแต่เพาะ นี่ล่ะบริเวณที่งัวเขาบ่ถึง จังต้นไอ้ ไอ้ ยังก็ต้นนั้น พยุงมันเวียดนามนี่ บ่ทันได้แต่งอยู่พยุงเวียดนามก็ต้องแต่งมันลงนะครับ พยุงเวียดนาม เอามีดมาฟันฟันออกให้มันแต่งมันขึ้นสูง พยุงเวียดนาม แล้วงามมื้อนี้เขาจังเอาไปเฮ็ด ปลูกบักบวบ ฟันง่ายบ่อ้วน
บ่ค่อยง่ายดอก
พวนโอ้ย <laughs> เฮ็ดงานในห่มสบายแท้ไอ้อ้วนมื้อนี้แหม
งานสบายรายได้ดี
<laughs> เป็นหนี้ตลอดไปไหม <laughs> รายได้ดีเป็นหนี้เรื่อยๆเลย เปิดต่อนะ ไม่เป็นได้เก็บสามสิบแล้วเดี๋ยวนี้คราวเดียว น้ำปลามาอยู่อยู่เด้เนาะปลาที่มันขามมาพี่
อะไรหลายที่อย่าง
ก็นั่นแหละ มันน้ำหลากพี่น้อง บ่แห้งง่ายแล้วบัดทีนี้ นะครับบรรยากาศ สวน จังเอาอีตุกเขาเข้ามาได้ป่ะนี่
รถดำล่ะรถดำกว่า
โอ้ยรถดำมันได้ติดนี่แหล้วติดบ่ กันซั่นเอาอีตุกดำมารถ อีตุกดำมาละมันค่อยบ่ลม มันดำลงได้เลย
เอาไปไว้ใช้หนึ่งหนึ่งได้นะ ให้เลยบอกให้จังได
เอาไว้ให้สุที่บ่ขวางไถเอาไว้นั่นล่ะ
เอาไว้ในสวนก่อน
เออหม่อง ในสวนพุ่นล่ะอัน หม่องยายขี้ไก่พุ่นล่ะ ก็เบิ่งเหลี่ยมเอาตัวเนาะว่าสิเอาไว้หม่องใดนะ หม้องใดเฮาสมควรเฮาก็ไว้นั่นล่ะ
ทางลง
บ่ขวางอันหม้องเขาไถนะ
บ่ขวางดอกขวางทางลง
บ่ขวางหม้องเขาไถนั่นล่ะหม้องเขาสิไถปลูกมันแหม พี่น้องเขา
เชือกมาร้อย
สั่งมาแล้วเด้
เด็กเชือกค่ะ
โอ้ยเฮาบ่ทันได้ร้อยตัวนี้ดอกบักทั่วบ่ได้แตกพุ่มอยู่ เสียหญ้ารอบนึงพุ่นน่ะจังได้เฮ็ดค้างเด้ นะครับขอติดตามเบิ่งพี่น้องครับ